สวัสดีครับแฟนเพจ THANACOOL หรือธนวรรณตู้แช่นะครับคลังตู้แช่ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับวันนี้เราจะขอเสนอเป็นตู้แช่เบียร์วุ้นอีกสักหนึ่งรุ่นนะครับเจ้าตัวนี้นะครับมีชื่อรุ่นว่า Snowy A Light 300 สามารถจุเบียร์ได้100 ขวดนะครับหรือคิดคร่าวๆก็ประมาณ 8 ลังข้อดีของมันก็คือจะมีชั้นแบ่งขวดให้เรามาพร้อมกันเลยนะครับผมสามารถวางขวดนะสามารถยกเข้ายกออกได้อย่างสะดวกสบายนะครับแล้วก็จะช่วยเรื่องการเปลี่ยนถ่ายจากข้างล่างมาข้างบนก็จะยกง่ายหยิบง่ายขึ้นนะครับการป้องกันของชั้นตัวนี้คือทำให้ขวดที่เราแช่เนี่ยไม่กระทบกันจนทำให้เกิดเป็นน้ำแข็งจะทำให้ขวดเบียร์แตกได้ตัวนี้ก็จะมีข้อพิเศษอยู่ตรงที่ว่าจะได้พัดลมตัวใหญ่เพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งตัวนะครับซึ่งสามารถทำให้การทำรอบเบียร์วุ้นเนี่ยเร็วขึ้นจาก 15 ชั่วโมงเหลือเพียง 12 ชั่วโมงนะครับอุณหภูมิตู้แช่ตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ -5 ถึง -8 นะครับก็คือสามารถแช่เบียร์วุ้นได้ข้ามเป็นอาทิตย์ 2 อาทิตย์โดยที่ขวดไม่แตกนะครับอันนี้ลูกค้าสบายใจได้เลยนะครับผมว่าการทำเบียร์วุ้นเนี่ยไม่ต้องกังวลว่าต้องคอยหยิบเอามาออกมาข้างนอกกลัวว่ามันจะแตกตัวนี้คือแช่ได้ยาวๆเลยนะครับแล้วก็รุ่นนี้นะครับพิเศษอีกอย่างนึงก็คือด้านหลังครับผมเขาจะเก็บแผงคอยร้อนไว้ด้านใน ซึ่งทำให้เราสามารถวางชิดผนังได้ และอีกอย่างก็คือเราไม่ต้องกังวลเรื่องฝุ่นหยักไย่หรือสิ่งสกปรกที่คอยเกาะแผงคอยร้อนนะครับผมให้เราต้องคอยทำความสะอาดนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมจะมีด้วยกันทั้ง 2 รุ่นนะครับตัวนี้จะเป็นรุ่น A-Light 300 ส่วนอีกรุ่นหนึ่งจะเป็น A-Light 150 นะครับสเปคเหมือนกันหมดเพียงแต่ว่าขนาดจะย่อมลงมาครึ่งหนึ่งครับสามารถจุเบียร์ได้ประมาณ 50 ขวดหรือประมาณ 4 ลังนี่เองนะครับสำหรับร้านย่อยๆนะครับที่ต้องการขายแบบชิลๆนะครับผมไม่ได้ขายเยอะมากนะครับให้ลูกค้าเป็นทางเลือกก็คือไซส์ 50 ขวดกับไซส์ 100 ขวด ซึ่งรุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ขายดีของทางร้านนะครับมีหน้าจอดิจิตอลบอกอุณหภูมิแสดงอุณหภูมิให้ แล้วก็สติกเกอร์ด้านหน้าก็จะเป็นโชว์รูปเบียร์วุ้น ดึงดูดลูกค้าได้พอสมควร ข้อดีของเบียร์วุ้นนี่คือเป็นจุดขายแล้วก็สามารถอัพราคาของสินค้าได้จากราคาปกติก็สามารถอัพไป 5 บาท 6 บาทได้ เพราะว่าลูกค้าบางคนนิยมทานเบียร์วุ้นกันนะครับรุ่นนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับรุ่น Snowy A Light 300 แล้วก็ Snowy A Light 150 ครับผมสำหรับท่านที่สนใจนะครับที่จะสั่งจองสั่งซื้อตู้ของเรานะครับตอนนี้เราก็มีช่องทางหน้าร้านนะครับก็คืออยู่ระหว่างเซ็นทรัลอยุธยาแล้วก็บิ๊กซีอยุธยาครับร้านเราจะอยู่ตรงกลางติดกับศูนย์โตโยต้านะครับผมหรืออีกวิธีหนึ่งทางช่องทางออนไลน์ครับก็จะมีตามนี้เลย สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับผมที่รับชมรับฟังกันนะครับขอบคุณครับ